อุ๊ย โซเชียลเห็นสิ่งที่ก้อยอรัชพร แอบบอกใบ้ว่าคบทิมพิธามาตั้งนานแล้ว คนที่ใช่มักมาในเวลาที่เหมาะสมจริงๆสำหรับคู่รักสุดฮอตในเวลานี้อย่างก้อยอรัชพรกับนักการเมืองดังทิมพิธา เพราะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหวานฉ่ำแซงหน้าทุกคู่ทุกทางโค้งไปเลยเรียกว่ากลบคู่อื่นหมดจริงๆซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์สำหรับใครหลายๆคนมากๆ แต่ถ้าลองย้อนไปดูอย่างสเปคสาวของทิมพิธา ก็ตรงกับก้อยอยู่นะ เพราะว่าทั้งสวยทั้งเก่งคู่นี้น่าจะคุยกันรู้เรื่องแบบไม่ต้องฝืนจริงๆ จากที่ทิมพิธาเคยบอกว่าทั้งคู่ชอบอ่านหนังสือเหมือนกันก็น่าจะคุยกันรู้เรื่อง ส่วนทางด้านก้อยอรัชพรนั้นก็โสดมานานถ้าจะหวั่นไหวกับทิมพิธา ก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลก เพราะทิมก็เป็น daddy ของสาวๆครึ่งค่อนประเทศ และคู่นี้ก็น่าจะคบหากันมาสักพักใหญ่แล้วด้วย ซึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่เห็นในโซเชียลกับอีกช่องทางอย่าง TikTok ที่ดูเหมือนว่าก้อยอรัชพร จะแอบบอกใบ้มานานแล้วว่า เลือกสีส้มอย่างภาพโปรไฟล์ที่ก้อยใช้นั้นเป็นภาพที่เธอใส่เสื้อเชิ้ตสีส้มชัดเจนมานานแล้วอย่างที่ชาวเน็ตหลายก็แอบสังเกตเห็นอุ้ย นี่เราเองหรอที่ไม่ทันสังเกตเห็นคู่นี้